ทุกคนค่ะ ตอนนี้เรากำลังแต่งตัวนะคะ วันนี้ทำธุระประมาณสามที่ อืม แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายหรือว่าช่วงแรกเดี๋ยวเรามีไลฟ์สดพบปะพูดคุยนะคะว่าจะเป็นนักร้อง เอส พี อ่านักร้อง The เอส พี Band แล้วก็นักร้องแสงทองนะคะมื้อนี้อาจจะมาบ่ครบทุกคนนักร้องแสงทองอาจจะบ่ครบทุกคนแล้วก็ เอส พี Band ก็อาจจะ อ่ามาไม่ครบทีม แต่วันนี้เรามีไลฟ์สดแน่นอนนะคะเรามีไลฟ์สดแน่นอน ก่อนที่จะออกไปทำธุระเนี่ยถ้ารองพื้นรองพื้นลิปรองพื้นปากคือพราวแมทลิปเบอร์หกนี่ แล้วก็ต่อด้วยพราวแมทลิปเบอร์สี่ลิปแท่งละร้อยสี่สิบเก้าบาท พี่น้อง เป็นลิป matte ที่แบบว่า จุบไม่ติดนะคะ จุบไม่ติด วันนี้จะทาผสมกันสามสี อันนี้เบอร์หนึ่ง เมื่อกี้เบอร์เบอร์สี่จึงนี่ลิปจุ๊บไม่ติดนะคะ ทาเสร็จแล้วคือปล่อยให้มันแห้ง อ่า ปล่อยให้มันแห้งหรือว่าจะซับๆให้แห้งเลย ซับให้แห้ง ไม่ตกร่อง ไม่ตกร่อง ลิปจุ๊บไม่ติดนะคะ นี่เลยจุ๊บไม่ติด แท่งละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ หาซื้อกับตัวแทนได้ทั่วประเทศเลยพราวแมทลิปมีทั้งหมดหกสี แต่ตอนนี้เบอร์ห้าน่าจะหมดนะคะ เบอร์ห้าน่าจะอาจจะเหลือกับตัวแทนเป็นบางท่านนะคะ ทุกคนตอนนี้โปรโมชั่นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท จากราคาปกติแท่งละสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ พิมพ์สนใจได้เลยนะคะ มีสีตามนี้เลยนะ อยากได้สีไหน พิมพ์สนใจตามเบอร์ได้เลยนะครับ